Test Power Amp นะครับ ซึ่งวันนี้ก็จะมีมาทดสอบ 3 รุ่นนะครับ โหลดที่ 4 โอห์มนะครับ แล้วก็ 2.66 ดูนะครับว่าแอมป์น่ะมันจะทำได้ดีขนาดไหน คุณภาพเสียงจะได้ดีขนาดไหนนะครับ อันนี้ก็เป็นคลิปทดสอบแนวทางให้นะครับ เผื่อท่านไหนนะครับที่เอาไปใช้นะครับ channel หนึ่งที่ 3 ใบนะก็ฟังน้ำเสียงดูว่าเป็นยังไงนะครับ ตรงนี้
มือกองสาจักบาทบ้างล่ะเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสู้เขาผู้สาวเสือดำ
สวัสดีครับผมเจอกันอีกแล้วนะครับกับฮิปโปเจโอนะครับวันนี้นะครับผมก็ช่างพองนะครับก็จะมา test power amp นะครับซึ่งวันนี้ก็จะมีมาทดสอบ 3 รุ่นนะครับส่วนจะเป็นรุ่นอะไรบ้างนะครับ มาดูกันนะครับตรงนี้เลย นะครับอย่างที่เห็นนะครับก็คือวันนี้ผมจะหยิบยกเอา power amp นะครับทั้ง 3 รุ่นนี้นะครับมาทดสอบโหลดที่ 4 โอห์มนะครับแล้วก็ 2.66 ดูนะครับว่าแอมป์น่ะมันจะทำได้ดีขนาดไหนคุณภาพเสียงจะได้ดีขนาดไหนนะครับวันนี้ผมก็หยิบเอาตัว myNPE นะครับจะเป็นรุ่นซีรีส์นะครับก็คือ D 8002 นะครับ1แท่นแล้วก็จะมี TADA PRO 8 แล้วก็จะมีของ MICROTECH นะครับจะเป็นตัว MT 800 นะครับซึ่งทั้งหมดนี้นะครับผมก็จะนำมาทดสอบให้ฟังเสียงกันนะครับซึ่งในเซตวันนี้นะผมจะทดสอบใส่ชุดนี้เลย เป็นตู้ BB นะครับ3ใบแล้วก็ตัว V6 อีก3ใบครับก็คือผมจะเล่น Channel 1อ่ะขับเบส Channel 1ขับกลางนะครับ ทีแรกผมจะโหลดที่4โอห์มกันก่อนนะครับก็คือผมจะเล่น Channel 1อ่ะที่2ใบดูก่อนแล้วก็มาฟังเสียงกันว่าเล่นที่4โอห์มน่ะน้ำเสียงมันจะเป็นยังไงแล้วก็พอมาเล่นนะครับ 2.66 อย่างเงี้ยน้ำเสียงแต่ละรุ่นน่ะมันจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราลองมา test กันนะครับวันนี้ อันดับแรกนะครับผมจะทดสอบตัวไมค์ก่อนก็แล้วกันเนาะตัวที่อยู่ด้านบนนะครับเฮ้ยมีป้ายโปรโมชั่นด้วยนี่ไง ใครมาติดตั้งแต่เมื่อไหร่นี่นะครับซื้อปั๊บนะครับรับเลยบัตรเงินสด500 บาทนะครับอันนี้เป็นของ myNPE ด้วยนะครับ500 บาทรับคูปองส่วนลดไปเลยนะครับ ตอนนี้ ผมก็มีมิกเซอร์นะครับแล้วก็คอสมารานี่นะครับ1ตัวตัว RTA โอเคผมจะเปิดเสียงมาก่อนเลยตรงนี้นะครับ โอ้แรงไปนะครับแรงไปลดนิดนึง channel ที่1เป็นเสียงกลางนะครับ channel ที่2เป็นเบสนะครับเรามาลองฟังน้ำเสียงเล่นที่4โอห์มกันดูนะครับว่ามันเป็นยังไง เดี๋ยวอ้อมไปดูด้านหลังหน่อยนะครับว่า เดินไปดูด้านหลังว่าผมต่อยังไงนะครับนี่ นะครับนี่ก็คือจาก power amp มานะครับตอนนี้ผมเล่นที่4โอห์มอยู่นะต่อแค่2ใบเสียงกลางก็ต่อแค่2ใบเดี๋ยวผมจะต่อเป็น 2.66 นะครับเดี๋ยวผมจะเดินมาเสียบเข้าไปอีกว่าน้ำเสียงมันจะเป็นยังไงนะครับว่ามันจะโหลดได้ไหมนะครับตรงนี้ โอเคนะครับ
อยากกอดแค่นี้เพราะไอ้คนมีเจ้าของลอยมาให้กอดแต่น้าพอนุ่มเนื้อทองถึงบ่ได้มาครองแต่มากอดน้องสัก2 นาทีกอดนนนน้องยานคนเห็นเพราะน้องมันเป็นคนมาทีหลังของพี่ถึงมีไม่แล้วน้องก็ยังหาให้ความพักดีอยากกอดเจ้า2 นาทีได้กอดแค่นี้ดีใจอยากแค่ แบ่งเวลามาหาน้องบ้างบ่ต้องมาค้างให้หน้าน้องก็มีแหงลอยมาของคนต้องต้องกระทานย้อนไฟมีแต่ฉันน้องหักอายอยากแหงแต่น้องบอกกล้าแย่งสามีใคร อยากกอดอายจาก2 นาทีอยากกอดแค่นี้อายมีเวลาบ้างไหมอันใดกอดพี่จะ2 นาทีก็มีแหงใจลอยมาให้กอดได้ไหมน้องอยากกอดอายจะ2 นาที เจ้าผู้สาวสักหน่อยจ้า ขอบพระคุณมากมายสำหรับเงินรางวัลน้ำใจด้วยนะฮะ แบ่งเวลามาหาน้องบ้างบ่ต้องมาค้างให้หน้าน้องก็มีแหงลอยมาของคนต้องต้องกระเทินย้อนภัยมีแต่ซึ่งน้องหักอายอยากแหงแต่น้องบอกกล้าแย่งสามีใคร อยากกอดอายสัก2 นาทีอยากกอดแค่นี้อายมีเวลาบ้างไหม อันใดกอดพี่จะ2 นาทีก็มีแหงใจลอยมาให้กอดได้ไหมน้องอยากกอดอายจะ2 นาทีลอยมาให้กอดได้ไหมน้องอยากกอดอาย สักสองสามที
นะครับ อันนี้ก็คือผมต่อใส่3ใบนะครับ ต่อใส่3ใบเรียบร้อยนะครับ ปรากฏว่าน้ำเสียงนี่ ค่อนข้างดีเลยนะครับ ก็คือเสียงนิ่มนะครับ ฟังง่ายนะครับ เสียงกลางชัดมากนะครับ ตรงนี้นะครับ อันนี้ผมเล่นที่ 2.66 นะครับ ก็คือ Channel 1เล่นที่ 3 ใบนะครับ ของ myNPE D 8002 นะครับ คราวนี้ผมจะมาทดสอบของ TADA ดูว่าน้ำเสียงมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมแค่สลับสายลงไปแค่นั้นนะครับ ตรงนี้ โอเค A เป็นเสียงกลาง B เป็นเบสนะครับ คราวนี้ผมก็จะถอดสายลำโพงด้านหลังออก1เส้นก่อนตรงนี้ นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเวลาใส่ผมก็จะเดินมาเสียบใส่แล้วผมก็จะชูนิ้วให้นะครับว่าใส่กี่ใบนะครับ อันนี้ผมเล่นที่4 โอห์มกันก่อนเนาะของ TADA ต่อ channel นะครับ เพิ่ม gain ไว้สุดเลย มาฟังเอกลักษณ์น้ำเสียงของ TADA กันว่าจะเป็นยังไง
ย้อนก่อนเชิญกันในช่วงนี้ค่ะกับพวกเราทีมงานรถแห่ชัยนรงค์สมาจารย์กันละกันนะ สำหรับท่านที่มาถึงหน้างานแล้วซื้อบัตรจองตั๋วเข้ามาได้เลยกันละกันนะส่งมอบความสุขกับนักร้องหนุ่มประจำทีมงานในรอบนี้กับนักร้องหนุ่มประจำทีมงานร่วมฟิวชั่นในรอบนี้กันละกันฮะ
เต้ยอย่างเดียวครับผมในรอบนี้กาสวัสดีและกันมิรักแฟนเพลงครับผมบิดหมอแคนแฟนหมอลำสุขุสุขคนครับ เย้เย้เย้ ใส่นอผู้สาวข้างขวกแดงอยู่ใส่นอจดหมายใครมีสามซองส่งน้องมาเป็นประจำห้ามงงเจ้าเก่าเจ้าเดิมส่งมาเป็นเทอมจำไม่อนงจากชายบ้านที่ป้าดงก็จนที่ยังรักนางพ่อความมีไม่มากมายจากชายที่ไร้คนมองกลัวคลางจะตอบไม่ตอบ ที่ไม่บังคับและตามใจเอวมาพี่ดังคนหมดหนทางวิ่งบอนอ่อนมือของสาจักบาทบ้างละเฮ้ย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 สู้เขาผู้สาวเสือดำ เฮ้ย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  เจ้าผู้มีเจ้าของไว้ เจ้าของไว้ในหัวใจบ่มีพี่อ่านจดหมายการที่ยังสั่งซ้ำนะบ่อยากมองนะคันเป็นชอบกะยอมสีกมันเลยดังพวง ดังพวงสีกมันเลยดังพวง ไม่
นะครับตามที่ได้ฟังไปแล้วนะครับ ค่อนข้างต่างกันมากนะครับผมฟังเสียงดูแล้วนะครับเมื่อกี้ของ myNPE เนี่ยมันฟังสบายกว่านะครับฟังสไตล์แบบว่าเบสนุ่มๆกำลังดีนะครับเสียงกลางก็มาพอดีกลางแหลมมาพอดีแต่ TADA รู้สึกว่ามันจะติด high ไปนิดนึงนะครับน่าจะเป็นความถี่สูงๆตัวนี้โอเคเลยนะครับผมติด high ไปค่อนข้างจะเยอะกว่า myNPE นิดนึงนะครับตรงนี้ ตัวต่อมานะครับ เราจะมาทดสอบของ MICROTECH กันว่า MICROTECH โทนเสียงมันจะเป็นยังไงนะครับ ก็ถือว่าสบายนะครับเล่นที่ 2.66 ของ TADA ก็โอเคนะครับได้เหมือนกันนะครับ ทีแรกผมก็ใส่ 4 โอห์มคราวนี้ผมก็ขยับมาที่ 2.6 ก็น้ำเสียงก็ถือว่าผ่านๆนะครับใช้ได้เหมือนกัน โอเคนะครับผมก็จะถอดสายลำโพงนะครับเหมือนเดิม อันนี้ก็เป็นคลิปทดสอบแนวทางให้นะครับเผื่อท่านไหนนะครับที่เอาไปใช้นะครับ channel หนึ่งที่3ใบนะก็ฟังน้ำเสียงดูว่าเป็นยังไงนะครับตรงนี้เพราะว่ามีพี่ๆนะครับ ขอฟังเสียงนะครับเล่นที่ 2.6 ลองดูผมก็เลยทำคลิป ทดสอบให้ดูนะครับว่ากำลังขับในช่วงประมาณ800วัตต์นะควรเล่นตัวไหนดีนะครับโทนเสียงตัวไหนมันได้ก็มาฟังกันในคลิปนี้นะครับ เพิ่มไว้สุดเลย gain limit อะไรผมก็ปรับเท่าเดิมนะเพราะว่าผมจะเอาแค่สไลด์ขึ้นตรงนี้
อยากกอดแค่นี้ไอมีเวลาบ้างไหม อันใดกอดพี่จะ2 นาทีก็มีแห่งใจไล่มาให้กอดได้ไหมน้องอยากกอดอายจะ2 นาทีไล่มาให้กอดได้ไหมน้องอยากกอดอาย สักสองสามที ย้อนก่อนเชิญกันในช่วงนี้ค่ะกับพวกเราทีมงานรถแห่ชัยรงค์สมาจ้างกันละกันนะ สำหรับท่านที่มาถึงหน้างานแล้วซื้อบัตรจองตั๋วเข้ามาได้เลยกันละกันนะส่งมอบความสุขกับนักร้องหนุ่มประจำทีมงาน
ความสุขในรอบนี้กับนักร้องหนุ่มประจำทีมงานรูปดีชัดในรอบนี้กันแล้วกันค่ะ
เต้ยยังเดียวครับผมและรอบนี้กาสวัสดีและกันพิรักแฟนเพลงครับผมบิดบอลแคนแฟนบอลลำสุขุสุขคนครับ เย้เย้เย้ ใส่นอผู้สาวข้างขวกแดงอยู่ใส่นอจดหมายใครมีสามซองส่งน้องมาเป็นประจำห้ามงงเจ้าเก่าเจ้าเดิมส่งมาเป็นเทอมจำไม่อนงจากชายบ้านดินบ้าดงก็จนที่ยังรักนางข้อความมีไม่มากมายจากชายที่ไร้คนมองคลวนคลางจะตอบไม่ตอบที่ไม่บังคับและตามใจเอวมาพี่ดังคนหมดหนทางวิ่งบ อ่อนมือของสาจังหวัดบางละเฮ้ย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 สู่เขาผู้สาวเสือดำ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เจ้าผู้มีเจ้าของไว้มีเจ้าของไว้ในหัวใจบ่มีที่อ่านจดหมายการที่ยังสั่งซ้ำและบ่อยากมองและขั้นเป็นชอบกะยอมสีกมันเลยดังควง ดังควงสีกมันเลยดังควง
นะครับก็ถือว่าน้ำเสียงก็โอ้โหไม่เป็นสองรองใครเหมือนกันนะครับสำหรับตัว MICROTECH นะครับก็ถือว่าแต่ละตัวเนี่ยโทนเสียงนี่ให้มาดีมากนะครับ ตรงนี้นะครับ แต่ตามที่ฟังดูแล้วนะก็คือโทนเสียงของตัวไมค์นี่ ค่อนข้างจะอิ่มกว่า นุ่มกว่า นิ่มกว่านะครับ ฟังง่ายนะครับนุ่มๆนะครับ ตัวนี้เพราะว่าด้วยระบบเป็น class H นะครับ ส่วน TADA นี่เป็น class D นะครับเป็น class D ส่วน MICROTECH ก็ class H เหมือนกัน น้ำเสียงก็อาจจะเอกลักษณ์ก็จะต่างกัน เพราะว่าภาคปีภาคไดเนาะของตัว power amp น่ะมันทำมาต่างกันนะครับ ตัวหนึ่งอาจจะเสียงย่าน ความถี่สูงทำงานได้ดี ความถี่ต่ำอย่างนี้นะครับผมก็แต่ละรุ่นเนี่ยมันก็ต่างกันอยู่แล้วนะครับ เอกลักษณ์ของมันนะครับ แต่ว่าตัว myNPE นี่มันจะได้เปรียบเรื่อง cross เนาะในตัวด้านหลังแล้วก็มี limiter อะไรให้ด้วยนะครับ เรามาดูด้านหลังนิดนึง เดี๋ยวบนด้านนู้นก็ได้นะครับ เห็นไหมครับ ของ myNPE นี่มันจะได้เปรียบเรื่อง cross นะครับ ได้ cross ก็คือจะมีพวก ปรับสามารถปรับ low cut นะครับซับวูเฟอร์ได้ แล้วก็มี limit ให้ด้วยนี่นะครับ ก็คือ limit นี่ช่วยในการ save ระบบของเราได้ดีมากนะ ตัวนี้ save ในเรื่องของดอลลำโพงนะครับในกรณีที่เราเล่น peak หนักๆอย่างนี้นะครับ มันก็ช่วยนะครับ ช่วยได้เลยตัวนี้นะครับ สัญญาณเข้ามาแรงอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะมีความไว input ก็มีให้ด้วยนะครับ ปรับโหมด parallel bridge อะไรได้ด้วยนะครับ processing ให้ด้วย มี volume ปรับตัดความถี่ได้ด้วยนะครับ ตรงนี้ ส่วนของ TADA ไม่มีนะ ส่วนของ TADA ไม่มี มีเฉพาะ in กับ output เป็น speakon ตัวนี้ก็จะมี แค่สวิตช์ปรับโหมดนะครับ แล้วก็ตัวความไว input แค่นี้นะครับ เพราะว่าตัว 2 ตัวนี้จะเป็นธรรมดานะครับ ไม่มี cross ในตัวนะครับ ก็ถือว่าคลิปนี้นะครับมาทำทดสอบเป็นแนวทางให้ได้ดูกันนะครับ ในการเลือกซื้อ power amp นะครับ ว่าเราจะไปโหลดที่ 4 โอห์มหรือ 2.6 อย่างนี้ก็ใช้งานได้เหมือนกันนะครับ แต่กำลังดีนี่คือเล่นที่ 4 โอห์มกำลังดีนะครับ power amp แต่ละรุ่นในตัว 3 แท่นนี้ที่ผมหยิบยกมานะครับ ก็ฟังดูนะครับชื่นชอบตัวไหนนะครับ ก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับทางร้านของ Hippo Audio นะครับ ส่วนในเรื่องของราคาเนาะตัวนี้ราคาตัวหนึ่งนะครับ myNPE เนี่ยราคาอยู่ที่ 9,900 บาทนะครับ 9,900 บาท ส่วนของ TADA Pro 8 อยู่ที่ 9,290 บาทนะครับ 9,290 บาท ส่วนของ MICROTECH นะครับอยู่ที่ 9,450 บาทนะครับ ถ้าหากท่านไหนที่ชื่นชอบนะครับ Power Amp ไปใช้งานนะครับ แนะนำเลยนะครับทั้ง 3 รุ่นนี้นะครับแต่ว่ามีตัวสะดุดตาตัวหนึ่งคือตัวนี้เลยนะครับ ตัวบนนะครับของ myNPE นะครับ ซื้อปั๊บรับเลยนะครับ 500 บาทนะครับ เป็นคูปองลดโปรโมชั่นช่วงนี้นะครับ Power Amp แรงๆนะครับไปใช้งานแนะนำเลย myNPE มีโปรโมชั่นให้ด้วยนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับใครที่เข้ามาชมแล้วนะครับก็ช่วยกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับหรือชื่นชอบนะครับสินค้าในร้านฮิปโปก็สามารถกดสั่งซื้อได้นะครับไม่ว่าจะเป็นทางเว็บฮิปโปนะครับทางเพจ Facebook อย่างนี้ก็สามารถสั่งเข้ามาได้หรือทาง Lazada Shopee ก็ได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับกับผมก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ